สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนครับผม มื้อนี้เฮามาเฮ็ดยำสู่หลานๆสู่ย่าสู่ป้ากินครับผม ยำมาม่าใส่ ใส่
หม
หัวหูมู ใส่หูหูหมู ใส่หน้ากากหมูพร้อม โอ้โห
ใส่หมูยอใส่
ใส่หมูยอใส่ฮอทดอก นี่ เรื่องยำหายห่วงครับผม มื้อนี้เฮ็ด เอ่อ แบบบ่เผ็ดเท่าใดพี่น้อง เพราะว่าย่ากินนำ อื้อหือ น้ำลายแตกพี่น้อง แค่ว่าเฮ็ดนี่สุดยอดครับผม รับประกันความแซ่บ โรยถั่ว ว้าว
ไป
โรยถั่วลงไป
ไป
ปะเรียบร้อยครับผม อื้อหือ
อืมยำข่อยคือบ่มีน้ำ
มันหลายเกิน เต็มพระเขาหน่อยเลยพี่น้อง สุดยอด ไป ไปกินยำน้ำกันครับ ยำถาดใหญ่ ยำมา อร่อย มา อืม
พี่เด้
ยำยำ
ยำ
มาลุงใด
เก่งเหรอวะใส่ตะเกียบเป็นแม่
อืมไป
ยายเพลง
มา มากินพุ่นบ่
อืมของนี่หล่ะ
กินพุ่นบ่มา มากินยำพี่น้อง
เอ้ยเอาช้อนมา
เล่นตักก็แล้ว
เอาเอาแม่
ช้อน
นี่ เอาอีหลามมา
เอาสิไปใส่หาพ่อสมบัติ
นั่ง นั่ง
นี่มานั่งใกล้ๆแม่บี
มาหาแม่เนี่ยมาลง
นั่ง
มันติไปพุ่น
เอาไหนป้า
มี
ไหนป้านั่งเนี่ย เอา เอา นั่งหันไปด้วย
อืม
แซ่บได้นี่มื้อนี้
อืม นี่หูหมูมันแซ่บ อืม
หืมยังก่อนฮะอืมแซ่บครับ
ตู้เขา
ฝนใส่ตกอยู่นี่
ฝนไหนตก
ตัวจะมู โอ้
ลังเตียกับซัดลังเตียกับบ่ซัด
แม่ไม่ ปั่นไม่อยู่จะขั้นนะค่ะ อยู่จำน้ำย่ำ โอ้ น้องเน่เอาปะ
เอาไว้พิมพ์พิมพ์มาปะ
เอาไหม
ก็เอา
นี่เอาปะ
บ่เอา
อืม
จักหน่อยกูยังสิไปหาปลาแดกมาจ้ำ
เป็นเนาะ
Stop
No.
No.
เอา
เนาะ
อันนี้ก็จังเป็นหยัง
อ่ะเห็นมือก่อน
หนูหนูเน่เน่
เห็นมือ เห็นมือ
ตีคิวให้พ่อมึงเลยนะ
แก ตีคิวตีคิวเนี่ย
ตีคิว
ฮึด
No.
ฮึด
No
ย่ำสิบ่เฮ็ด
ตีคิวให้พ่อดูหน่อยดิตีคิวให้แม่บีดิ
No.
No
โน่
ตีคิว
ฝรั่งตรง
ตีคิวให้ลุงมึงเนี่ย
No.
ถือกล้วยกูซะเนาะ
No
โอ้ยตีนนะนะ
เขากล้วยหางเนาะ เนาะอ่ะ
อันเพชรบัน
อืมอืมนั่นเถอะ
แต่คือบ่เผ็ดเลย
ซื้อมาสองถุงมือ
อืม
เลย ที่แรกว่าจะจงไว้เพิ่นถึงละ
ได้จงมาได้
อืม
มียุบพิษอันใช่ปะ
นางงามบ่ได้อ่าน
หนูอยากกินมะเขือเทศ
นางงามบ่ได้อามันก็ได้เป็นรสเผ็ด
สมปะ
ว่าแต่อันใดก็คือกันเบิด เก่งมากบอกยกมือให้นะ ยกมือยัง เก่งมากเยี่ยม
ถามงางาเผ็ดบ่
บ่เผ็ดมาเนี่ย พอดี
อืมอืม
ของซ้ายกระเป๋าแมงมุมเนี่ย โอ้หลุด
โอ้ย
อืม
ดีได้บ่เงื้องกันสวมใส่ปากก็ดีห่ำ
นั่งดี
อืม มือมา กิน เอาอีกบ่ทั้งนั้น
เอาอีกบ่ เอาแก้ว นี่กับปลาแดกคือกันตัวกับมาจากปุกเดียวกัน
เราอยากไปเอา
ๆกูว่ามันทุกถิ่นแล้ว
มา
เราอยากไปเอาพุ่นไก่เราไปเอาเถอะ
เอามาตะพุ่นคือกัน
มัน อยากไปเอาเฮียนลูกไผ่
จะแซ่บ
อืม คืออย่างเนาะ มื้อนั้นแนวกินจักว่าจักอย่าง จำแก้วแสดงว่าเอาคือดีแถวว่าว่าซะ <laughs> กินแก้วเนาะ อหย่าง
อืมมาเอ่ยยาจ่อยเป็นอย่างเนาะ
ผู้ใด
เกียง
แม่เกียง
เบี่ยงไกล
ต้นพญายอนบ่มีแห้งบ่ มาแล้วบ่ละเอ็ด
มันเป็นชีวิต
ตึงสีตึงๆไว้ไว้
อืม
เนาะ
เป็นหนักตัวเราสิบาท
ตัวสีเปล่า
กาแฟ
เป็นสีฟ้าวๆแท้
พี่กาแฟ
ขอตอน
มันขึ้นมาจะข้ามผมนั่นน่ะ
อ่า
เอามา สดเลย
อืม
โอเค
ครับ
สดเลย
อืมอันนี้มันดังก๊อดก๊อดดีดีพิมพ์
สดเลย
อืม
อะไรค่ะ
เออ อร่อยแซ่บ
เปลือกไม่อันนี้ออก
เอาผักนี่นะ
อืม
มากินได้มาเฮ็ด
มากินเลยบ่เผ็ด เผ็ดบ่
เฮ็ด
เผ็ดอยู่บ่ แซ่บหลายเด้อ ว่าซะแหม แซ่บหลายเด้อ แซ่บบ่
ไปใครล่ะ
มันเขียนให้พ่อแล้ว
ถือด้าล่ะไปทางใดล่ะ
บ่ายคอยพุ่นเนาะ
เนี่ยไม่แพ้
อืม
ถือด้าล่ะไปใช้ปุ๊นี่บ่ มาละบ่หัดไล่คนทางใด หมูอยู่เฮียนกับฟาดเด้
บักไมโลมาฆ่าข้อของหูตั้งเขาเป็นดิ
เด้อ
มันก็มันกายแล้ว มันซืนแล้วเด้น่ะ
ไล่กลางคืนบ่บาแต่ว่าอย่าไล่กลางเว้น รถเพิ่นสิล่ม
เสียหลาย
อืม
อืมครับ
กลางคืนมันจะย่ามหมาปล่อย
มือ
นี่
เนี่ย
โลกถึงมันจะเสีย
อืม
แซ่บหลายอืมยอด
อืม
ได้
อืม
เฮ็ดตอนย่างเหอะ
ทำไงมันก็คายออก
อืมบ้วนออกมาถือเอา
สุดยอด
มันกินทั้งเต็ม
นี่ไง มุ้ยบัว เอาไว้ไปพ่อเจ้า
เออเขายังว่าหลับในตู้เย็น
ไปพ่อไปซะ
เป็นว่าออกไปแล้วเขาเปิดหาบ่เห็น
ฮะ พ่ออิ่มแล้วไปหาละสันไหนเอาปะ
อืม
เปิดหาบ่เห็นอันเขาที่บอกมันดอกเขามาอยู่หั่นดอก
ยังแล้วเลยบางหน่อย
เนื้อคาบเดียวเนาะ
ภาพเดียว
โอ้ยช้อนเผ็ดช้อนเผ็ดอันนี้ช้อนเผ็ดอย่าไปจับเอาบ่แมนไปใส่
มันเป็นน้องเอาลงหันละบบี
นี่บ่พี่
อย่างนั้น
บ่มันนั่นคันนี้มันเผ็ดยามันเอาใส่เสีย
เรื่องกิน
นี่
เป่าพร้อมได้เลยนี่ มีการเป่าพร้อม
เอา
เอาเฮบีมาจะกินได้
โคตรเนาะ เสียมาให้
โก้ยขึ้นไปนั่งตักเขาเห็นอย่างหรอ
ไม่ได้พ่อกันโดน
อืม
อืมจับ
แซ่บนะ
ใช้พักอันนั้นหลายก็
ใจหลายแล้วมันยังแซ่บครับ กาบ
ไปไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
ปลา